สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนะฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ ไลน์ แอด Step Tutor ได้เลยครับ
สำหรับเมื่อวานครับก็พลาดกันไปแค่คู่เดียวเท่านั้น น่าเสียดายจริงๆ มาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยครับ
คู่แรกของเราครับ มาในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เตะในเวลา สามทุ่ม ระหว่างวัตฟอร์ดพบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ เจ้าบ้านวัตฟอร์ดครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง โดยเกมที่แล้วพวกเขาก็เอาชนะเบอร์มิงแฮมมาได้ ทำให้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาไม่แพ้ใคร ชนะรวดหวดไม่เลี้ยงครับ เกมรุกก็หวังผลได้ ทั้งฝั่งทีมเยือนเชฟฟิลด์ครับ อยู่รองบ๊วยของตารางในเวลานี้ ผลงานก็ถือว่าเริ่มดูดีขึ้นครับ โดยเกมล่าสุดก็เอาชนะบาร์นสลีย์มาได้ ทำให้ไม่แพ้ใครมาสองเกมติด แต่นัดนี้ครับ ถือเป็นงานยากที่ต้องมาเจอกับวัตฟอร์ด เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่า อยู่วัตฟอร์ดกอดชัยครับ มาถึงคู่ที่สองของเรากันแล้วครับ เตะในเวลาตีสอง ระหว่างเบอร์มิงแฮมพบกับสวอนซี ในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเช่นเดียวกัน ต้องยอมรับครับว่าทีมเยือนสวอนซีเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ แม้สองเกมล่าสุดจะดูออกทะเลไปสักหน่อย แต่ตอนนี้ครับสถานการณ์บีบบังคับให้พวกเขาได้แต้มเพื่อไล่อันดับสองอย่างวัตฟอร์ด ในขณะที่เจ้าบ้านอย่างเบอร์มิงแฮมครับ เพิ่งจะบุกไปโดนวัตฟอร์ดกดมาสามเมล็ด แต่เกมนี้ครับไม่มีรายงานเพื่อนบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ แต่ต้องยอมรับครับว่ายังไงสวอนซีก็ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่าสวอนซีตีหัวแตกครับ นี่นักเลงนะสวอนซีเนี่ย คู่สุดท้ายของเราครับเตะในเวลาตีสองในศึกลาลิก้าของสเปน ระหว่างเลบานเต้พบกับอูเอสกา อันดับของเลบานเต้ครับอยู่กลางตารางในตอนนี้ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้แค่นัดเดียว ล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลเบติสมาสองประตูต่อศูนย์ แต่เกมในบ้านครับถือว่าแข็งแกร่งครับแพ้ยาก ทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างฮูเอสกาอยู่ในอันดับสุดท้ายของตาราง โดยสี่เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครครับ ฟอร์มดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง เกมนี้จึงเลือกมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับ ที่มักจะเล่นดีในบ้านของตัวเอง ไม่แพ้ใครง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นผมจึงขอฟันธงที่ว่าเลบันเต้เท่ระเบิดครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย